สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม WWE ทู เค สองพันยี่สิบ ครับ อยู่กับทัวร์นาเมนต์ King of the Ring หาสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่ประจำบ้าน <laughs> ไม่เหมือนกันสัก part หนึ่งแต่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยไอชื่อตรงเนี้ย เดี๋ยวดูชื่อคลิปเอาแหละ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ week ที่ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่กับ round semi final นะน่าใช่นะเขาเรียกกันแบบนี้ครับ เพื่อหาผู้ท้าชิง King of the Ring ใน สิบ ใน สิบ อะไรในสัปดาห์หน้านะครับผม ก็มาดูคู่แรกกันดีกว่าครับ คู่ที่คนจับตามองครับเป็นคู่จาก ดี ซี นะครับรอดมาทั้งคู่เลยนะนั่นคือเบนกับแบทแมนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสองคนนี้เขาเป็น ฮีโร่กับวายไนท์นะครับ คู่กัดแห่งเมืองก็อตแทมนะฮะแล้วก็เบนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้จัดการไนท์วิงครับ ซึ่งเป็น เคยเป็นอดีตโรบินของแบทแมนนะฮะ โอ้โห และการจัดการของเขาไม่ธรรมดา โชว์ความแข็งแกร่งของเบนให้ดูนะว่า ไนท์วิงไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะครับ ถึงทำได้ก็คือโจมตีแต่ผมหมายถึงว่าไม่สามารถทำให้เบนสลบหรืออะไรได้เลยครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งเขามีสูงมากนะครับ ออกมาคนแรกครับ เบนครับ โอ้ยังเท่เหมือนเดิมครับผม
Following con.
ส่วนแบทแมนครับ โอ้โห ถ้าใครดูในเอ่อ week แรกนะครับก็จะรู้ว่าเขามาช้าครับ ฉันน่าจะข้ามเลยแล้วกัน <laughs> โอเคครับ เริ่มแล้ว กรรมการบอกพร้อมนะ สั่นระฆังครับวิ่งมาครับโอ้โหเบนผลักออกครับ
There's no telling what a competitor is capable of when they're battling under extreme rules.
ถ้าเป็นไนวิ่งล่วงไปแล้ว แต่ก็โอ้โห ไม่ได้ นะก็ยังร่วงอยู่ดีแบท
And make no mistake about it, this match is high stakes, high risk, and
แมน วิ่งเข้ามา ถีบครับเบนยัง อยู่ superkick เข้าไปร่วงครับ โอ้โห ดูเหมือนจะดูเดือด คู่นี้ดู เดือดกันมาก
years off your career.
แบทแมนจับเบนขึ้นมา
And it's impossible to predict what kind of danger awaits because everything and anything is legal here, gentlemen.
แต่เบน ถีบคืนครับ จับมาจะ slam ครับ แต่แบทแมนครับอู้มาได้แล้วก็
Reverses. Can he make him pay?
เป็น
Cover here.
ฟาดลงไปครับ เหมือน power slam ครับ แล้วกดครับ
Fight
แต่ไม่ได้ครับ
That's either sheer genius or complete stupidity, Cole.
ลุกขึ้น มาครับเบน โอ้โห dropkick เข้าไปขาคู่ลูกนี้แบทแมนต้องออกมาพักข้างนอกเวทีก่อนนะครับ ต้องออกมาหายใจนิดนึงเนี่ย แล้วก็มา สู้กันล่างเวทีครับ
Perhaps feeling a little more comfortable on the outside at this point.
แต่เบนครับไม่ยอมจับมาแบบนี้ back suplex ครับ
Back suplex.
หลังดอก
Boom, what a
บูมเข้าไปครับ headshot headshot ตบครับ
That's a good way to make your presence felt.
เป็นการใช้ ฝ่ามือทุบแล้วก็
Lights out, D D T connects.
โอ้โห spear อัดกับ ข้างเวทีครับเบนเล่นแรงกว่าไนวิงเยอะ
Oh, Corey, he unloaded there.
โอ้โหต่อยหน้าไป ต่อยท้อง ทุบหลัง แบทแมนหมุนตัวเตะคืน
Kick to the midsection.
แต่เบนไม่เป็นไรหมูด็อกเข้าไปลูกนี้ สวยงามครับแบทแมน จับมาบิดคอครับพยายามเล่นงานคอ ครับ
That's how you wear down your opponent.
คือเบนกับแบทแมนนี่เป็นคู่กัดอยู่แล้ว แล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในแมตช์นี้เบนพยายามที่จะจัดการแบทแมนนะ ทุกท่าที่เขามีเนี่ยอัดแรงมากๆ แต่ตอนนี้โอ้โหโดนเหวี่ยงอัดกับเสาเหล็กไปครับ เบนจับแบทขึ้นมา แต่แบทบอกไปไกลๆก่อน โยนทิ้งไปครับ จับเบนลุกขึ้นมาแล้วก็ถอยเข้าไปที่หน้า
Straight punch.
แล้วก็จับเบนมาแล้ว ก็ต่อยอีกครับ
Without a doubt, this is a volatile situation, guys. W W E superstars are dangerous without weapons.
ต่อยไม่ได้ผลครับเจอ headbutt คืนไป ครับหัวบงครับ
And you put them in an environment like this,
มึนนิดนึงแล้วก็ โอ้ใช้
and who knows what you're liable to see.
สันมือทุบไปอีกแล้ว แล้วเบนก็จับแบทแมนมาล็อก จับขึ้นมา โอ้โห
Scoop slam!
scoop slam ไปครับฟาดกับพื้นครับแบทแมนนี่ยังไม่ได้สวนเยอะเลยนะครับ โยนทิ้งไปอีกแล้ว โอ้โหตอนนี้เบนดูเหมือนจะ เป็นคนนำเกมเนี่ยแบทแมนได้สวนนิดนึงครับโอ้โหเบค
Great reversal. I gotta say, I'm impressed.
เนกเบ เกอร์ใช่หรือเปล่าจอเบเกอร์ครับ แล้วจากนั้นก็โอ้โหแบทแมน
Bringing it back into the ring.
เหวี่ยงขึ้นไปก่อนครับแล้วก็ตามขึ้นมาบนเวทีแล้ว เตะไปครับแต่เบนกิ้งหลบ
Wasn't expecting that.
เบนโดนเตะท้อง แบทแมนจะทำอะไรครับแต่เจอเบนสวนครับ headbutt เข้าไปเข้าที่หน้า
Boom! Running S T O plants him.
โอ้
Nicely done.
running ดี ที ครับ
Oh, here it comes.
แล้วก็จับมาครับอย่าบอกนะ power slam ครับโอ้โหกดแล้วครับจังหวะนี้
Huge turning point right here.
หนึ่ง สอง
What a slam, Michael.
โอ้โห
Not yet.
ถือว่าเปิดมาแรงเหมือนกันนะครับ power slam นี่ไม่ธรรมดานะแต่ แบทแมนเกือบหลับเลยครับดีครับนับได้สองครับตอนนี้เบนจับมาจะจับทุ่มอีกแล้ว
Gut wrench suplex, making it look easy.
โอ้โห suplex นะเป็น suplex ไม่ให้แบทแมนหายใจครับ เล่นงาน
Look out here.
โอ้โห spinebuster ครับเล่นทุกดอกครับแรงทุกอันครับ
Oh, targeting the stomach.
เหยียบลงไปครับ
The body is starting to fail at this point.
โอ้โห ตอนสู้ กับไนท์วิงดู
He's gonna come out of this Extreme Rules match a different man.
เหมือนเบนจะอ่อนให้นะฮะแต่พอเจอแบทแมนเบนไม่อ่อนให้สักนิดเลยครับ อ่ะเต็มเต็มเลยครับ
Shoulders down.
กดอีกรอบครับ หนึ่ง
Uh, who how in the world did he kick out of that?
โอ้โหได้แค่หนึ่งครับแบทแมนไม่ยอมอยู่แล้ว
This is amazing.
ลุกขึ้นมาได้นะแบทแมนจะทำยังไงครับกลางหมัดกลางหมัดรอแต่จะโอ้โหเบนไม่ยอมครับไม่ปล่อยเวลาครับ
He's hurting now. If he doesn't get out of that corner, he's gonna be hurting even worse.
โยน ไปใส่ turnbuckle ครับแล้วก็ จับมาเหวี่ยงทิ้งเลยครับโอ้โหโชว์ความแข็งแรงของเบนครับ
That's how you establish control.
แบทแมนมีปัญหาแล้วไม่ได้คืนเลยจังหวะนี้แล้วก็โยนทิ้งอีกแล้วโอ้โหอะไรมันจะโหดเหี้ยม
He's definitely being the aggressor here.
อำมหิตขนาดนี้
He can't allow himself to let up now.
ไม่เปิด โอกาสให้แบทแมนหายใจสักนิดครับแต่แบทแมนหมุนกลับมาได้ Wrist Lock ใส่แขนนะ Wrist Lock ที่แขน Wrist Lock ทุบ เข้าไปที่หัวไหล่
Saw what he had in mind there.
ครับ แล้วก็จับเหวี่ยงลงมา แล้วก็บีบครับ บีบ บีบครับโอ้โหเล่นงานครับเล่นงานเบนแบทแมนเล่นงานเบน อื
Oh, the dreaded claw to the shoulder.
ม น่าจะได้จังหวะแล้วแบทแมนลงไปข้างล่างครับ
They get dangerous out here, especially when there are no countouts.
ดูเหมือน ว่าพักฟื้นครับหายใจครับแบทแมนต้องหายใจนะครับเพราะว่าโดนเบนเล่นเป็นชุดเลยนะครับอ้าวครับแบทแมนหาอุปกรณ์มา สู้ไปแล้วเลือกเป็นค้อนปอนครับ damage สูงสุดนะครับน่าจะเข้าครับเออแทงไปที่ขาแต่ไม่เป็นไรไม่สะกิดเลย
Serious damage.
โอ้เบนต่อยไปที่ ลำตัวครับเจ็บครับแล้วก็จับแบทแมนล็อกคอแบทแมนปัดออกมาได้แล้วก็จับมาอย่างนี้อย่าบอกนะ
Gets it with a counter. And what's this?
เอ้าใครมาครับ
This is called extreme improvising, Cole.
แบทแมนสู้กับเบน ดีๆแล้วใครมาป่วนครับ ใครมาป่วนกันครับ เฮ้ย ใครมาเน่ะกำลังอ่านดูสิใครมาเฮ้ย ช่างมันแล้วกันสู้ต่อ
Comes.
เอ้าแล้วใครมาเนี่ย
Target his torso now.
มึงใครเนี่ย
Going for his core all
อยู่ดี
seems.
มีไวกิ้งมาช่วยเบนครับน่าจะเป็นลูกน้องของเบนนะเพราะเบนเป็นไวร้ายครับต้องมีลูกน้องอยู่แล้ว แล้วก็หนึ่ง สอง โอ้โหเกือบไปครับแบทแมนโอ้โหส่งกับตัวร้ายครับมีคนออกมาครับไม่ได้เตรียมการนะเป็นเอลิกนะนักมวยปั้มเนี่ยจากค่ายครับท่าทางเบนจะจ้างมาครับ แล้วก็ทุบด้วยค้อนปอนครับโอ้โหสู้แบทแมนได้เปรียบอยู่ดีๆครับโดนเบนเล่นยับยับเลยจังหวะนี้เข้าไปที่ท้องอีกแล้วครับ
Scramble your insides.
เบนจับแบทแมนขึ้นมาอย่างนี้
He's in full control now.
ใส่เลยครับยกขึ้นมาแล้วก็อย่าบอกนะโยนทิ้ง โอ้โห จุกครับล่วงเลยแบทแมน แบทแมนครับไม่ยอมครับกระทุ้งท้องกระทุ้งท้องอย่างนี้เตะเข้าไปเบนได้แค่ถอยหลังแล้ว superkick เข้าปากครับโอ้โห
Territory.
หลับแล้วเบนหลับแบบนี้ต้องเล่นงานคอนทุบท้อง
First sledgehammer.
คอนทุบท้อง
Seems to be working for him. He's looking for
แล้วก็กดดูครับ หนึ่ง สองโอ้โหได้แค่สองครับเบนยังอยู่ครับ เบนถึงจะโกงครับแต่ก็ยังมีกำลังตัวเองปัดได้ครับและดูแบทแมนครับเอาจริงครับ จับโยกแล้วก็ jackhammer ครับเรียบร้อยครับแล้วก็กดแล้วครับหนึ่ง
Did you see the
สอง โอ้โหได้แค่สองครับแม้จะเป็นท่าไม่ตายแต่เบน อยู่ได้ครับโอ้โห แบทแมนกระทืบลงไป แล้วก็ เห็นอะไรครับจับมาฟาดครับ ดูเหมือนต้องเปลี่ยนสไตล์การ ปั้มสักนิดนะแบทแมนเพื่อให้ตัวเองหายใจนะครับ แล้วก็จับมาหมุนแบบนี้แล้วก็หักขาโอ้หักขาแบบนี้หักขาครับเป็นท่า ยู เอฟ ซี ครับสมกับเป็นแบทแมนครับมีท่าล็อกด้วยเบนจะยอมหรือเปล่าเบนจะไม่ยอมครับแรงยังเหลือถีบอัดหน้าไปครับ
How in the world did he find the
โอ้โห อันตรายจริงครับเบน แบทแมนจะใช้อุปกรณ์ครับทุบเข้าไปแต่ไม่เจอใครเบนบอกไม่ได้เอาคืนแล้วเอาคืนแล้ว จับล็อก แบทแมนล็อกเสร็จแบบนี้ก็ยกมาสู่ทิ้งครับโอ้โหอ้าวแล้วก็รอท่าไม่ตายเลยครับ แบบนี้แบทแมนจะไปเลยหรือเปล่าครับเพราะแบทแมนก็เหนื่อยมากๆแล้วนะครับเจอจับมา แบบนี้เรียบร้อยครับ running power bomb นะ power slam แล้วกดไปแล้ว หนึ่ง
It's really over.
สอง สามว่าไม่รอดครับแบทแมนโอ้โห
All over.
โดน โกงด้วยนะครับ
Now let's take a look at some of the great action.
แมตช์นี้ครับ power bomb ครับ อดทนไปสองครั้งเลยนะครับ นี่คือครั้งที่หนึ่งแล้วเขาทนได้นะครับ แล้วก็มีเอริกนะขึ้นมานะเพื่อป่วนนะ เนื่องจากเบนจ้างมานะครับ แต่กรรมการก็ไม่ว่าอะไรนะ แล้วดูครับ เขาก็ยังอดทนไปเรื่อยครับ ถึงสู้กับเบนมาแล้วก็ใส่ Jackhammer ได้ครับ แต่ก็ยังเอาเบนไม่ลงนะ โอ้แล้วเนี่ยครับ จังหวะ Jackhammer ครับ สวยงามแล้ว แต่เบนยังอยู่รอดนะครับ หนึ่ง สอง ไม่สามครับ
Here is your winner,
แล้วเบนเป็นฝ่ายชนะครับ
the Superstar. And there's your winner, ladies and gentlemen. This is one of those wins you don't forget anytime soon. What a match that was, ladies and gentlemen. Thanks for joining us.
สมกับเป็นตัวร้ายจริง มันมีคนออกมาช่วยด้วยเว้ย <laughs> ไม่ได้ตั้งค่าอะไรไว้นะเนี่ย สงสัยมันไปจ้างมาครับ โอ้โห เพื่อชนะแบทแมนครับ ถึงไม่ดุเดือดอะไรแต่เห็นความพยายาม แล้วก็การใส่แรงของทั้งคู่นะครับ ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่มันหยดย้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปดีกว่าครับ น่าจับตามองแล้วมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแมตช์ระหว่างนักฆ่านะครับ แมตช์ระหว่างนักฆ่าครับ เดดพูล วี เอส จอห์นวิกครับผม ในแมตช์ที่แล้วครับ เดดพูลเจอกับ โกสต์ไรเดอร์นะครับ ซึ่งเดดพูลนี่ ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ ผู้คนแฟนๆชื่นชอบนะครับ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยใน ที่จอห์นเจอกับโกสต์ไรเดอร์นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นการชนะใสๆของเดดพูลในแมตช์นั้นนะครับ แล้วก็จอห์นวิกก็โชว์ความสามารถในการเป็นนักฆ่าของตัวเองนะครับ ทั้งใช้ท่า ยู เอฟ ซี หรือท่าเปลี่ยนแปลงต่างๆ หรือการใช้อุปกรณ์สู้กับไอออนแมนและผ่านมาได้นะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่น่าจับตามองสุดๆเลยครับ ออกมาแล้วครับ คนแรกเดดพูลเวดวิลสันนะครับ และก็ออกมาอีกคนครับ นักฆ่าขวัญใจทุกคนนะครับ หลังจากพักไปสัปดาห์หนึ่ง คิดว่าหน้าอกไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เขาทนแรงของเหล็กที่ฟาดกับเขาได้นะครับ หรือแม้เป็นท่าไอออนไฟเขาก็ยังอยู่ได้นะครับ ซึ่งน่าจับตามองจริงว่าเขาจะชนะเดดพูลยังไงนะครับ เอาละครับ semi-final ของเซตบีครับ เริ่มได้ครับ กรรมการสั้นละครั้งแล้ว
Here we go, guys. Extreme Rules action
เอาครับ เดดพูล ล็อกคอได้ครับ
coming up.
เดดพูล จับมา
Oh, my God. Oh, and a backbreaker.
โอ้โห จับมา ฟาดกับเข่าครับ
Right to the spine.
แล้วก็เล่นงานหลังไปครับ เตะอัดหลังไป ยกจอห์นวิกขึ้นมา จะ
Snapmare takedown.
snap มาได้แล้วก็หมุน Hurricane Kick ครับ เข้าเต็มปากเต็มคำครับ โอ้โชว์ทักษะการใช้เท้าครับ เดดพูลเอาเรื่องมาก จับเข้าไข่แล้วก็ยกมา อย่าบอกนะ power bomb ครับ โอ้โห
Now trampling the opposition.
เล่นงานนะครับ เล่นงานจอห์นวิก จอห์นวิก กลิ้งหลบมาได้
He might have been waiting on that one.
แล้วก็หมุน โอ้โห หักคอลง มาครับ
That's how you impress.
โอ้โห ผิวกันทั้งคู่ครับ จอห์นวิกเช็คอาการ หนึ่ง ไม่ได้ยังไม่ได้หนึ่งครับ
Very curious will go for a pinfall at this point. Still Seems a little early.
ทั้งคู่เป็นสายเทคนิคเหมือนกันเลยนะครับ คือ
Looking stunned, looking rocked.
ใช้เทคนิคครับ แต่เดดพูลจะมีพลังพละกำลังเหนือคนแล้วก็มี healing factor นะครับ ซึ่งจอ ห์นวิกเป็นคนธรรมดาไม่มีเนี่ย
Uh-oh, I'm afraid to think what's gonna happen next.
แต่ดูลูกนี้ครับ เดดพูล
Tornado bomb.
โอ้โห
Can he end it quickly?
ฟาดอีกแล้วครับ เป็น powerbomb นะฮะ หนึ่ง
Plenty of fight left.
ได้แค่ หนึ่งอยู่ครับ
Too soon.
จอห์นวิกไม่ยอมง่ายๆนะครับระดับจอห์นวิกแล้ว
In matches like this, guys, you learn very quickly which superstars have what it takes to truly get extreme.
แต่เด ดพูลครับเล่นงาน ต่อเนื่องครับ หยิบจอห์นวิกขึ้นมา ต่อยครับ เจอบล็อกสวนได้สวน
Had it scouted.
แล้วก็จับมา monkey flip นะ
Uh, monkey flip.
ฮะ
<laughs> I love it.
แล้วก็ดึงเดดพูลขึ้นมา จอห์น วิก
Too quick to catch him there.
ล็อกกันไปล็อกกันมาครับคู่นี้สายเทคนิคทั้งคู่ครับ มีเทคนิคการล็อกครับเดดพูลล็อก เจอคืนครับเจอเตะฮะแก้ทางได้
Oh, he knew that was coming.
จอห์นวิกจะเข้ามา เตะเดดพูลหลบ
No, another reversal. Neither one of them are willing to give an inch here.
จับมา โอ้ back suplex สวยงามครับ German suplex ได้นะฮะเรียกแบบนี้นะครับ ขึ้นมา ทุบหลัง
Double axe handle smash.
จับขึ้นมาทุบหลัง จอห์นวิกกิ้ง หลบมา
Gets out of the way and fast.
แล้วก็เหวี่ยงมาเตะหลังครับ โอ้โห เทคนิคครับ ตอนนี้ทุกคนสองคนนี้เล่นท่าครับ
Rolling neck snap.
โอ้โห โรนี่ rolling neckbreaker หนึ่ง
Fight left.
โอ้ได้แค่หนึ่ง อยู่ครับ
Yeah, it's gonna take more than that to keep him down.
ซึ่งไม่ว่าสองคนนี้ใครจะผ่านไปนะครับ แต่คู่ต่อสู้เป็นเบนครับ ซึ่งยากแน่นอนครับ
Vicious, aggressive attacks.
เป็นเรื่องที่ยากสำหรับพวกเขาแน่นอน เพราะว่าเบนยังผ่านแบทแมนมาได้เลยนะครับ
He has something big planned.
จับมาครับ แล้วก็ทิ้งลงมากับเข่าครับตอนนี้เดดพูลโดนจอห์นวิกเล่นยับยับอยู่นะฮะ
Ah, Gutbuster!
จอห์นวิกขอเสียงเชียร์
Kick right to the midsection.
กระทืบครับ กระทืบ ครับ
He's getting a little battered now. No need to panic.
จอห์นวิกกระทืบยับ ยับเลยครับ
He's still swinging.
ถ้าใครเห็นมือข้างซ้ายของจอห์นวิกเนี่ยก็จะมีแหวนใส่
Ruthless. He continues to press forward.
อยู่นะ เป็นแหวน
Things are really going his way now.
ที่เขา แต่งงานแล้วกับภรรยานั่นเองนะครับ fist lock มาครับ เจอเดดพูลสวนเข้าไปครับ เดดพูลโอ้เจอ arm drag จังหวะนี้ arm drag ครับสวยงาม
Impressive series of moves. Looks like nobody's budging, Cole.
ครับแต่เดดพูลก็ เหมือนกันนะครับ
And again, yet another counter.
โอ้โห ดูเดือดครับ ดูเดือดเลือดพล่าน เดดพูลจับจอห์นวิกขึ้นมา
Oh,
โอ้โห headbutt ครับ เข้าไปแบบนี้หลับแน่นอน หนึ่ง สองได้แค่สองอยู่ครับ
He kicks out. Nicely done. Gonna take more than that.
ต้อง บอกครับ headbutt ครั้งนี้เดดพูลใช้แรงเหนือมนุษย์ในการ headbutt นะฮะ
He's in trouble.
แล้วก็รอแล้วครับ รอ Future Shock ครับแบบนี้ จะโดนหรือเปล่าจอห์นวิก Future Shock อ้าวจอห์นวิกเบรกได้ไม่ยอมหักขาลงไปครับ จอห์นวิกหยิบเดดพูลขึ้นมา แล้วก็ใส่ครับเข้าที่ร่องแบบนี้ก็ ดี ดี ที ครับโอ้โห เล่นงานที่คออีกแล้วครับ เหมือนท่าที่เล่นงานกับโทนี่สตาร์กแล้วก็กดละหนึ่ง สอง ไม่ได้
Man, they don't even seem hurt after that.
ครับ
Yeah, seem to be just testing the waters a bit there.
เดดพูลครับโอ้โห Healing Factor ครับทำให้เขาฟื้นขึ้นมาไวมากครับ แต่จอห์นวิกไม่ยอมครับ
This is
Monkey Flip ครับ
where you want to be. He's absorbing Can he do it here?
เล่นงาน หลังไปก่อนครับ ไม่ฟื้นตัวครับ แล้วก็กดครับหนึ่ง สอง
And again, he refuses to stay down. He just powered out there, Cole.
ได้แค่ สองเองนะครับถึงแม้จะเป็นท่า Monkey Flip นะครับ ก็ยังเอาเดดพูลไม่ลงนะ มา leg drop ลงไป จับเดดพูลขึ้นมาครับ
Reverses. Can he make him pay?
โอ้ เดดพูลบล็อกครับต่อยเข้าไปครับจอห์นวิกเหวี่ยงคืนครับ
Saw that one coming.
อ้าวเดดพูลก็เหวี่ยงคืนครับผลัดกันแล้วก็แบบนี้
Great reversal. Say, I'm impressed.
อัดกับ turnbuckle แล้วก็ทูบรีทูบรี overhead suplex ครับโอ้โหสวยงามครับจังหวะนี้ เดดพูลลงไปข้างล่างแล้วเพื่อจะเอาอาวุธมาใช้งานครับบอกว่าเฉยๆแล้วมันมันอึดครับมันต้องเล่นอาวุธบ้าง นี่ครับหยิบบันไดมาเลยหยิบมาทำไมแล้วนั่นน่ะ แล้วก็เอาขึ้นเวทีครับแต่จอห์นวิกบอกโอ้ยรอจังหวะนี้มานานแล้ว ขอเสียงจากคนดูหน่อยแล้วก็เดดพูลก็ไปหยิบบันไดขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ฟาดนั่นไงเอาเล็กๆมาดิเอาใหญ่ๆมาทำไมเดดพูลกลิ้งหลบได้แล้วก็จับขึ้นมา แล้วก็ headbutt เต็มๆครับโอ้โหแล้วก็กดคาบันไดเลยเลยหนึ่ง สองได้แค่สองครับ ถ้าเดดพูล Future Shock ใส่บันไดเหล็กแบบนี้น่าจะเป็นที่ฮือฮามากนะ แต่ไม่ครับเดดพูลเลือกที่จะ เฮ้ย อย่างนี้เลยครับ สวิงเลยครับจับสวิงโอ้โหหมุนแบบนี้ถึงแม้จะเป็นจอห์นวิกก็ต้องมีตาลายกันบ้างเดดพูลใช้ท่าสวิงแบบนี้จะโยนทิ้งไว้ไหนโยนทิ้งไว้ตรงนี้เลยครับแล้วก็กดแล้วครับกรรมการนับ หนึ่ง สองโอ้โหก็ได้แค่สองครับจอห์นวิกเป็นนักฆ่าครับเขารับแรงความมึนแบบนี้มาดีครับ ยังเอาไม่ลงครับ ได้เวลาใช้บันไดของเดดพูลแล้วครับเอามาทำอะไรครับจังหวะนี้ เอามาทำอะไรอ๋อเอา วางไว้กับที่ turnbuckle นะครับ แล้วก็ จับจอห์นวิกมา อัด แล้วก็โอ้โหถีบอัดไปเลยครับให้ข้างหลังได้ damage แล้วก็ลงมาทิ้งศอกตามครับ combo ดุเดือดครับเดดพูล เดดพูล combo ดุเดือดแบบนี้ จับจอห์นวิกขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็เหวี่ยงอัดกับบันไดเหล็กอีกรอบครับ แล้วก็เอาแต่เจอ reverse ครับจอห์นวิกแล้วก็ถีบเดดพูลอัดเหมือนกันครับโอ้โห เอาแต่มีคนมาป่วนครับมีคนมาป่วนจอห์นวิกครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีศัตรูเยอะหรือเปล่าเลยมีการมาป่วนครับดูครับใครมา จะว่าไปลาวทูนี่คนมาป่วนเต็มเลยนะครับเนี่ย อ้าวแต่เดด เดดพูล มันรอแล้วเดดพูลมารอแล้วมันขึ้นมารอแล้ว มันรอแล้วสกอตเดลสันครับมันใครก็ไม่รู้ครับแต่เดดพูลเป็นพระเอกพอครับ เลยรอให้ รอเอ้าล็อกแขนแบบนี้จอห์นวิกโดนล็อกแขนจอห์นวิกโดนล็อกแขนแต่แกได้ครับ โอ้โหท่าใหม่ครับเป็นการสไลด์นะฮะสไลด์ตัดขาครับ เดดพูลเป็นพระเอกพอครับถึง ศัตรูของจอห์นวิกโผล่มาก็ไม่ทำอะไรนะครับ แต่จอห์นวิกก็สไลด์อัดขาเดดพูลไปอยู่นะครับถือว่า respect ซึ่งกันและกันนะครับแมตช์นี้สนุกดีครับไม่มีใครเป็นตัวโกงโอ้โหแล้วก็ยังสไลด์อยู่ครับ ขาเดดพูลน่าจะอ่อนหรือเปล่าโดนสามอย่างนี้หนึ่ง สอง สามครับโอ้โหแล้วไปเลยครับ ไปแบบ งงๆครับ
Let's take another look at these guys getting after it.
คิดว่าขาเดดพูลน่าจะหักแล้วนะครับ ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นะครับ ถึงจะมี Healing Factor นะครับ แต่ถ้าโดนหักขาไปแบบนี้มันก็ลุกไม่ขึ้นใช่ไหมครับ โอ้โห เป็นท่าสไลด์สามครั้งครับ ของจอห์นวิกนะครับ
Here is your winner, John
โอ้เป็นท่าที่ไม่ค่อย
the Wick.
เห็นใครใช้มา ก่อนเลยครับการสไลด์สามครั้งรวดแบบนี้เนี่ย
This was a much-needed win. Any way you slice it,
ถึงแม้จะมีคนอื่นมากวนนะ
that win
แต่ก็ไม่ได้รับ
right there
อิทธิพลนะเพราะว่าเดดพูลเป็นพระเอก
is beyond important.
มากพอครับที่รอ
I think I can safely speak for all of us when I say that was an amazing contest.
จอห์นวิกหันกลับมานะ ครับ แต่เดดพูลครับก็ถึงมี Healing Factor ครับ แต่ก็ไม่สามารถฮิวทันขาตัวเองที่หักได้ครับ ก็เลยโดน นับสามไปนะครับ ชนะนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ หลังจากที่ผ่านมานะผู้ต่อสู้กับจอห์นวิกนี่เหนือมนุษย์มากเลยครับไอรอนแมนนี่ถึงจะเป็นคนที่อยู่ข้างในแต่ชุดเกราะเขาก็เหนือมนุษย์ครับ แต่เขายังผ่านมาได้ครับ น่าสนใจนะครับในแมตช์หน้านะครับ เพราะว่านะครับในแมตช์สุดท้ายของจอห์นวิกนั้นนะก็จะเจอกับเบนนะครับ เพื่อชิงนะครับว่าใครจะเป็น King of the Ring นะฮะ ก็ติดตามกันจันทร์หน้าครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ